ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่ง
ตามใจปรารถนานะครับ วันนี้เรามีการจัดเลี้ยงแถลงข่าวเปิดตัวสินค้านะครับ มีลูกค้ามาเหมาห้องบอลลูนนะครับ จุคนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย ท่านนะครับ วันนี้เป็นลายบุฟเฟ่อลังการอย่างนี้เลยนะฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเกือบ ยี่สิบ อย่างเนี่ยอยู่ที่ราคาหัวละ สองพัน บาทนะครับ เรามีราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน หรือแล้วแต่ วี ไอ พี นะครับ ทุกระดับเราจัดได้หมดนะครับ ในส่วนห้องบอลลูนนี่นะครับ ฟังก์ชันของเราเนี่ยก็จะมีเวทีให้ใช้นะครับ มีเครื่องดนตรีให้ใช้ มีระบบแสง ระบบเสียงใหม่ล่าสุดนะครับ ให้ใช้ไปเลยฟรีๆ เรายังทำถึง Organizer นะครับ ช่วยจัดงานให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง งานวันเกิด งานเกษียณ งานฟังก์ชันพิเศษต่างๆ สามารถเหมาจัดได้เลยนะครับ และเรายังมีการแนะนำสื่อมวลชนเข้ามาให้ช่วยในการแถลงข่าวนะครับ มี influ อะไรอย่างเงี้ย มีทั้ง influ ดาราให้เราติดต่อให้ได้ ศิลปินเราติดต่อให้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนในห้องนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ถัดไปนะครับ เป็นโซน terrace เป็นโซน outdoor ก็จะมีเวทีข้างนอกให้อีกนะฮะ จัดได้อีกประมาณ ร้อยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน สบายๆได้เลย โซนริมน้ำมี Light and Sound มี Lighting แสดงโชว์กลางน้ำให้อีกนะครับ พิเศษสุดๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานี่เนี่ยนะ ไม่ได้คิดค่าอะไรเลย คิดแต่ค่าอาหารนะ ตามใจปรารถนาเนี่ย renovate ใหม่ บรรยากาศใหม่ ปีที่แล้วเป็นยังไง ปีนี้ราคาก็เท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มเติมเรื่องราคา up ขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็การมาที่นี่นะครับ ปีนี้ทั้งปีไม่ต้องเสียค่าเปิดใดๆทั้งสิ้น มาแค่เราอยากให้แค่มาเที่ยวมากินอาหารของเรา แล้วก็ที่สำคัญเรามีห้องคาราโอเกะด้วยนะครับ จุคนได้ สิบห้าถึงยี่สิบ คน ลงระบบเครื่องเสียงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มีหลายห้องด้วย ก็เอาเป็นว่าที่จอดรถก็อีกร้อยกว่าคัน มาที่นี่สะดวกสบายจบทุกอย่าง งานต่างๆ หรือมากินเองไม่กี่คนก็ได้นะครับ มีดนตรีสดทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์กำปั้นบาซู วันพุธแอนอิโมชันทาวนะครับ และทุกวันศุกร์ก็จะเป็นศิลปิน แต่ทุกวันจะเป็น full band หมดเลย มีเล่นด้วยนะครับ ส่วนจัดงานก็จัดงานกันไปนะ แล้ววันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่างานวันนี้เป็นงานของใครที่จะมาจัดเปิดตัวสินค้าที่นี่ เดี๋ยวพาไปเจอเขา แล้วก็คนดังๆที่มาวันนี้มีใครบ้างนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหลังงานดีกว่า ไป
ไม่ได้รุ่นนี้ต้องสัมภาษณ์ด้วยกันเนี่ยเนี่ย
แล้วต้องต้องต้องต่อคิวนะ กว่าเขาจะได้ให้คิวผมสัมภาษณ์นี่นะ วันนี้เปิดตัวบะหมี่มาเฟีย ยิ่งใหญ่อลังการ โคตรเผ็ดเลยวันก่อนกินไปนี่ โอ้โห แม่งเอ้ย
ไม่มันมีรสไม่เผ็ดออกมาแล้วไง
ไม่มีแล้วเหรอ
นี่ละสีแดงไงสีแดง
เอาแล้วใครให้กูให้กูแดกอะรสเผ็ดวะไอ้ห่าวันนั้นอะเออมันเทสอะวันนี้บะหมี่มาเฟียเปิดตัวเอามา
เอ้ยพี่ นี่รสเผ็ดหนึ่งพี่ก็กินได้
กินได้กินได้กินมาหมดแล้วกินแม่งยันเผ็ดระดับห้าแล้ววันนี้นักข่าวเยอะแยะยูทูบเบอร์เพียบดาราบาน
สบาย อืม
มีอะไรจะพูดกับเมียไหม เฮีย
<laughs> เมียอยู่ไหนมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เมียเมียแต่งหน้าอยู่
ไม่วันนี้เปิดตัวบะหมี่มาเฟียใช่ไหมแล้วเราก็เปิดตัว
เออ อ่ะ
ร้าน
ตามใจปรารถนาใหม่
ตามใจปรารถนาด้วยเราเขาเรียกว่าอะไร
เออ
renovate ข้างในใหม่
ใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยสวยมาก
อ่าใช่สุดโคตรมาลองดูลองดู
ก็ร้านนี้นะครับ พี่เสกเขาเปิดมาสามปีแล้วนะ
ได้
สามปีไหมตามใจปรารถนานะครับก็
ครับ อืม
เป็น signature ของ ที่นี่ก็คือหมูหัน
อืม
แล้วก็ร้านนี้ปัจจุบันนี้เพิ่ง renovate เสร็จ สามารถแบบจัดเลี้ยงภายในได้
ใช่ ได้
หนึ่งร้อยห้าสิบคนอะไรสบายๆดนตรี full band
อันนี้เป็น พี อาร์ ประจำร้านนะครับ นี่ไม่
ยังไงสีกล่องอะไรอะกล่องอะไร
อันนี้
หมูดำเก้าสายพันธุ์เอ้ย
เก้ารสชาติ
เก้ารสชาติ
อันนี้ค่าพูดอ่ะให้ให้เป็นของขวัญค่าพูดค่า พี อาร์ ค่า พี อาร์
นี่นี่เป็นนี่เป็นเอ่อกระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋าแบบแบรนด์เนมแบรนด์เนม ใส่หมูหัน
ใส่หมูหัน
ใช่
Delivery
ใช่ครับใช่
ปกติหมูหันเขาแบบว่าเขาจะไม่ค่อยส่งอะไรอย่างนี้อันนี้คือมี
มีครับ Delivery มี
มี Delivery นะครับมีมี
ใช่นี่เลยนี่เลย
ด้วย
ได้กระเป๋าด้วย
ถ้าเกิดว่ากระเป๋านี่จะเป็นหมูแบบว่าเก้ารสชาติซึ่งออกมาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ปีนี้เลยปีนี้เลย โอ้วันนี้มีเปิดตัวใหม่คือหมูกรอบทอง นั่นไงเดี๋ยวได้ได้ลองชิมกันครับ
หมูกรอบทองจริงๆแล้วก็เนี่ยอยาก
นี่นี่ปกติหมูหันเนี่ยสามวันกินได้นะกรอบทองนี่ห้าวันได้กินนะ <laughs> ยากเข้าไปอีกยากเข้าไปอีก
ฝากด้วยนะครับตามใจปรารถนานะครับ
As you wish ครับผม
ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น
แต่อย่ามาทิ้งใจมันมากไปเขาจะเป็นบ้าเลย
เอาไปเลยเอาไปใจเราเอาไป คงเป็นแค่เธอคนเดียวที่เราพอใจอยากเจอ คงเป็นเธอเจอตัวจริงคนนี้ใช่เลยแน่นอนให้ไปเจอ
บรรยากาศดีค่ะสวยขึ้นเยอะเลยคือครั้งที่มาก่อนๆนี้ก็สวยอยู่แล้วนะคะแต่พอมาครั้งเนี้ยเห็นว่ามีการแบบปรับปรุงเนาะมันทำให้ความ ข้างในมันดูกว้างขวางขึ้นแอร์ก็เย็นสบายยิ่งออกไปข้างนอกถ่ายรูปก็สวยบรรยากาศดีมากๆอาหารก็อร่อยค่ะ
โอ้โห ไม่ได้มานานเกินไปเลยวันเนี้ย <laughs> เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะดูเขาเรียกอะไรดู cozy ขึ้น ดูแบบโรแมนติกมากขึ้นโดยเฉพาะข้างนอกเนี่ยตอนเนี้ยข้างนอกแบบ สวยแบบโรแมนติกนะครับถ้าใครจะมาแบบกินเขาเรียกกินกินข้าวใต้แสงจันทร์ใต้แสงเทียน ดู cozy มากพาแฟนมาได้นะครับโรแมนติกมากๆ แล้วก็ด้านในด้านในใหญ่ขึ้นเยอะเลยแบบโอ้ยเห็นแล้วงงเลยแล้วก็มีเวทีด้านนอกข้างด้านในแล้วก็ โอ้เย็นอย่างที่บอก cozy ขึ้นสวยขึ้นเยอะเลย
ประทับใจในเรื่องของเอ่อมุมมุมในร้านนะครับที่ดูกว้างแล้วก็ดู หลังคาเนี่ยเป็นมุมสูงเพื่อมันมองเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่าโล่งปลอดโปร่งนะครับแล้วก็รวมถึงอาหารเนี่ยก็อย่างที่ชื่อร้านเลยนะครับตามใจปรารถนาจริงครับ แล้วก็แอร์เย็นมากๆครับ
ร้านโคตรสวยใหญ่ขึ้นเยอะรอบเนี้ยสังเกตผมมามาถึงนะรู้สึกว่าแอร์เย็นขึ้นอาหารอร่อยมากครับอร่อยที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
ตั้งแต่ renovate ใหม่พี่ไม่ได้มาหาพี่เสกร้านตามใจปรารถนานานแล้วแต่พอมาวันนี้ ปรับโฉมใหม่หมดเลยอ่ะ โฉมใหม่หมดเลยพี่ก็เลยมองว่า แล้วพอได้มาคุยเนี่ยพี่มองว่าพี่เสกเขามี เขามีวิสัยทัศน์ในการที่จะไม่เอาเปรียบลูกค้าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า เห็นเรือไวกิ้งเห็นบรรยากาศข้างในมีวงดนตรีมี full team มีศิลปินมาเล่น พี่ก็เลยมองว่านี่คือ คนที่เขาเรียกว่าเวลาลูกค้าให้เราเราก็ตอบแทนลูกค้าก็เลยเห็นแบบใหม่ที่ว่ารู้สึกว่านี่คือ นี่คือนักธุรกิจการทำร้านอาหารจริงๆใครไม่เคยมาต้องกลับมานะเขามีเมนูใหม่เรื่อยๆนะสำหรับผู้ชายคนนี้คือมาที่นี่ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยเหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะ เหมือนบอกว่าประชดประชันให้แอร์ต้องเย็นที่สุดเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องไม่เห็นเอาพี่ถ่ายรายการอยู่
เชิญเลยครับพี่ แอร์เย็น
แอร์เย็นอ่าบรรยากาศดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือหมูหันอร่อยแล้วก็ดีใจกับพี่เสกด้วยเพราะว่าพี่เสกเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของผมผม YouTube เทปแรกกับพี่เสกก็มาช่วยออกนะครับก็รักเสมอนะครับพี่เสกครับดีใจด้วยนะครับ
วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ดูแบบว่าปรับปรุงใหม่ดูแบบว่า luxury ขึ้น
แต่ราคาอาหารเท่าเดิม
อ่าเท่าเดิมมีการปรับเปลี่ยนขยายใหญ่ขึ้นแอร์เย็นขึ้นพี่เป๊กวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่วันนี้ประทับใจไหม
ประทับใจคือ ประทับใจร้านใหม่
ประทับใจร้านใหม่
บรรยากาศใหม่
บรรยากาศใหม่ๆกว้างขวาง
แต่เพื่อนเก่านะเว้ย
เจ้าของ
แต่เพื่อนเก่านะเว้ย
ของเดิม
วันนี้คือมาแบบงานเปิดตัวบะหมี่ของพี่ด้วย
ใช่
ผมมีคำถามเดียวเลยพี่
ครับ
พี่คิดยังไงมาเปิดที่นี่พี่ทำไมมาจัดงานเลือกจัดงานที่นี่บรรยากาศดี
ดี
เหมาะกับบะหมี่ของพี่เลย
ใช่
แล้วเห็นนะครับห้องที่เราบรรจุคนได้ขนาดนี้ ห้องกว้างขนาดนี้เราใช้แอร์แค่ ห้า ตัวนะครับ เพราะเป็นแอร์ยี่ห้อ ไอ ซี Air นะครับที่ผมนำเข้ามาเองนะครับ เป็นระบบใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งเปิดตัวในเมืองไทย เปิดตัวคลิปนี้คลิปแรกเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศยุคใหม่แบบระเหยเย็นระบายความร้อนด้วยน้ำ ประหยัดพลังงาน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าสนใจ ในเชิงพาณิชย์หรือเชิงอุตสาหกรรมติดต่อมาได้นะครับ ที่นี่ได้เลยนะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศระบบใหม่ใหม่จริงๆนะครับ และเดี๋ยวจะทำรายละเอียดให้ฟังอีกทีในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ มีตั้งแต่ ห้าหมื่นสามพัน บี ที ยู แปดหมื่นห้าพัน บี ที ยู แสนสองหมื่น บี ที ยู ระบบเชิงพาณิชย์กับอุตสาหกรรมเอาไปใช้ได้ครับ รับรองว่าระยะยาวสบายกระเป๋า เพราะประหยัดพลังงาน ล้ำยุคมาก สุดยอด เชื่อผม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก